สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในช่วงของ มือเย็นใช้ดีบอกต่อ ในวันนี้มือเย็นได้เจ้ากรรไกรตัดกิ่ง ซึ่งเป็นกรรไกรตัดกิ่งที่ฉลาดมากๆ ทุ่นแรง แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งกับคุณสุภาพสตรีเลยนะครับ หากอยากจะรู้ว่าเขาฉลาดแล้วก็เหมาะกับคุณสุภาพสตรีอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตั้งแต่แกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งาน แล้วตกลงมันดีจริงหรือเปล่า อย่างที่มือเย็นบอกไป ไปรู้จักกับเจ้ากรรไกรตัดแต่งกิ่งของ Bosch ให้มากขึ้นครับ สำหรับเจ้ากรรไกรตัดแต่งกิ่งฉลาดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มือเย็นบัญญัติขึ้นมาเองนะครับ ว่าเขาฉลาดจริงๆหลังจากที่ทดลองใช้มาระยะหนึ่งนะครับ แต่ชื่อรุ่นเขาจริงๆก็คือ EasyPrune ก็คือพรุนนี้ก็คือการตัดแต่งกิ่งเนาะนะครับ พอใส่ Easy เข้าไปมันก็คือ ตัดแต่งกิ่งง่ายๆนะครับ ก็ง่ายจริงๆ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ลองไปดูก่อนว่าตกลงแล้วมันง่ายจริงหรือเปล่า เจ้า กรรไกรตัดแต่งกิ่งนี้ก็มาในบรรจุภัณฑ์นะครับ ขนาดประมาณสัก 30 เซนเนาะ แล้วก็กว้างประมาณสัก 10 เซนครึ่งนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ของแท้อย่าลืมนะครับ ต้องมียี่ห้อนี้ปรากฏด้วยนะครับ Bosch นะครับ ไว้ใจได้เลย แล้วก็ กรรไกรตัดแต่งกิ่งนี้ฉลาด เพราะว่าเขามีลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 3.6 โวลต์อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็สามารถจะชาร์จเสียบแบตนะครับนะ เติมกำลังไฟให้เขาได้นะครับ อย่างต่อเนื่องเลยเนาะก็คือถ้าเมื่อไหร่เราชาร์จเราใช้งานไปแล้ว แบตหมดนะครับ เราก็เติมไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องมีข้อบ่งชี้ตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆว่าเขาตัดแต่งกิ่งได้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยที่ใหญ่สุด ประมาณสัก 25 มิลลิเมตรหรือ 2 เซนครึ่ง ไม่ควรจะใหญ่กว่านี้นะครับ จะเป็นการทำลายเครื่องเสียเปล่าๆนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลย แล้วก็ถ้าใหญ่กว่านี้ก็แนะนำให้ไปใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่ง หรือจะมีรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ของเขานะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย ๆ แล้วก็ถ้าโดยประมาณแล้วถ้าหากท่านชาร์จเต็ม ความจุของแบตเตอรี่นะครับ จะตัดได้สูงสุด 450 ครั้ง นั่นหมายความว่าโอ้ตัดเยอะมากๆจริง แสดงว่าสวนใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็โดยที่มือเย็นใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ย ไม่ถึงหรอกครับในการ ตัดแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็จะมีข้อบ่งชี้ต่างๆ ตรงนี้อย่างที่มือเย็นเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยก็ประมาณเกือบๆครึ่งกิโล อาจจะดูหนักนะครับสำหรับท่านสุภาพสตรี แต่ผมเน้นแต่ที่ใช้งานมาเลยเนี่ย ยืนยันว่าเหมาะมากๆกับคุณสุภาพสตรี ถึงแม้ว่าจะใหญ่เทอะทะ เกินมือคุณสุภาพสตรีไปบ้างนะครับ ก็ ไม่ถือว่าเป็นปัญหาในเรื่องน้ำหนักแต่ประการใดชาร์จได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะมีช่องสำหรับในการตัดลวดมัดต้นไม้นะครับ ก็สามารถจะ ตัดได้เช่นเดียวกันเนาะนะครับ แล้วก็มีระบบฟรีในกรณีที่จะตัด แล้วก็มีปัญหานี่เขาก็จะ ทำให้ไม่พยายามที่จะงัดหรือทำให้เครื่องพังนะครับนะก็ถือว่ามี safety ด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ มีรายละเอียดระบุไว้เนาะในการใช้งานในเป็นภาษาไทยด้วยนะครับอ่ะทีนี้ไปแกะกล่องกันครับ ในส่วนนี้มือเย็นเปิดใช้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าในตอนกรณีที่ท่านได้รับมาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีช่องการเปิดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเปิดเขาออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ในนี้ก็จะมีรางที่ เป็นรางกระดาษนะครับ ใส่เจ้ากรรไกรตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ อยู่ในนี้นะครับ พับมา นอกจากจะมีคู่มือมาแล้วนะครับ ก็จะมีหัวชาร์จ ซึ่งเป็น USB นะครับ แล้วก็มี USB Micro B นะครับ มาให้ ด้วยพร้อมกันเลยตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เสียบ แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จนะครับ ก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ แต่เสียอย่างเดียวก็คือไม่มีคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าท่านใช้ภาษาอังกฤษก็ไปที่หน้า 10 นะครับ ก็จะมีรายละเอียดการใช้งาน นะครับ ก็ซึ่งก่อนการใช้งานก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องไปอ่าน instruction นะครับ หรือคู่มือในการใช้งานให้เรียบร้อย แต่ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวมือเย็นจะ เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเขียวแวววาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ใน ซ็อกเก็ตหรือ ลังกระดาษหรือกล่องกระดาษเนี่ยนะครับ ออกมานะครับอย่างที่บอกไปนะครับน้ำหนักประมาณเกือบครึ่งกิโลกรัมเนาะนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าหน่วงมือนะครับ ถ้าเมื่อเราเปรียบเทียบกับกรรไกรตัดแต่งกิ่งประเภทนี้ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ หรือที่จะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ก็น้ำหนักเยอะกว่ามากครับ แต่ อย่าเพิ่งตัดสินใจเขา ที่ตัว น้ำหนักนะครับ เพราะว่าต้องไปดูเทคโนโลยีที่อยู่ข้างในครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปชาร์จหรือใช้งานนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีด้ามจับที่กระชับเหมาะมือมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับจะมี สถานะของไฟ ที่บ่งบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีส่วนของตัวที่ชาร์จนะครับ หัวชาร์จ micro B เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับนะเสียบลงไปตรงนี้ได้เลย ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปเสียบกับปลั๊กไฟ ตรงนี้นะครับได้เลย ทีนี้ผมชาร์จไว้เต็มแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้งานไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ จับได้กระชับมือมากๆเลย
Okay.
แล้วก็กรรไกร เนื้อเหล็ก หนานะครับ แล้วก็คมมากๆ ต้องบอกทุกท่านเลยนะครับอ่ะทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปสาธิต การเปิดใช้งานกันดูครับ ถ้าเรายังไม่เปิดการใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็บีบเนาะก็จะไม่ออก สมีสปริงเด้งออกมานะครับ วิธีการใช้งานก็คือเริ่มต้นก็คือให้ท่าน จับเขาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปปลดตรงนี้ออกนะครับ เนี่ยก็จะกางออกแบบนี้อีกทีนะครับ อีกทีนะครับ เราก็ไปปลดเขาออกครับ นะครับ แล้วก็จะคลายตัวได้เห็นไหมครับ ตัวสปริงก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนกับกรรไกรตัดแต่งกิ่งทั่วๆไปนะครับ เพื่อที่จะให้มีการกระเด้งกลับเนาะหรือคืนตัวกลับไปของตัวด้ามจับในส่วนล่างนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถจะตัดแต่งกิ่งได้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างง่ายๆก่อนนะครับ วิธีการใช้งานเราก็เปิดอันนี้นะครับปลดล็อกนะครับนี้ก็จะทำงานแล้ว เดี๋ยวให้กล้องตามมาตรงนี้นะครับ วิธีการตัดนะครับ เห็นไหมครับ หลุดแล้ว อันนี้เป็นต้นมะยมเงินมะยมทองนะครับ ซึ่งปลูกเข้าไว้ในฐานะเป็นบอนไซเนาะ ซึ่ง ก็จะเจริญเติบโตช้า แต่ว่าต้นเนี้ย เขาโตข้ามปีแล้วนะครับ ผมจะตัดเขาออกอีกอันนึง นะครับ ตรงนี้นะ สงสัยทำไมมันเสียหรือเปล่า มันไม่มีไฟ ไม่มีการทำงานของ มอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ข้างในเลย เป็นเพราะอะไรนะมันเสียหรือเปล่านะครับ ใจเย็นๆนะทีนี้เราไปดู ต้นต่อมาของมะยมเงินมะยมทองที่มือเย็นปลูกไว้เป็นคู่นะครับผมก็จะไปตัดแต่งกิ่ง ของต้นเดิมหรือกิ่งเดิมนะครับ ของปีเดิมเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเอาออกนะครับ จะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดเจ้ากิ่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อ้าว ก็ยังไม่ทำงานอยู่ดีครับ ความลับอยู่ตรงนี้ครับ ที่จะบอกว่าเขาฉลาดเพราะว่าเขาจะเริ่ม ใช้มอเตอร์หรือมอเตอร์เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อกิ่งนั้นมีขนาดใหญ่แล้วก็ เราต้องใช้กำลังมือมากๆลองดูกิ่งต่อไปนะครับ ได้ยินแล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาฉลาดพอนะครับ ว่าอันนี้กิ่งเนี้ยจะต้องใช้กำลังพอสมควรนะครับ แต่ถ้าผมไม่ใช้กำลังต่อเขาก็จะหยุดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะหยุดแบบนี้เลย ถ้าเราใช้กำลังฝืนลงไปมอเตอร์จะช่วยเราทำงานครับ เห็นไหมครับ การใช้งานง่ายมากๆเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กำลัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กำลัง เขาจะตัดให้เลยนะครับอันนี้ ยังไม่ต้องใช้กำลังนะครับนี่ นะผมตัดไปเรื่อยนะครับ ยังไม่ต้องใช้กำลังนะครับ แต่พอเริ่มต้องใช้กำลังปั๊บ ใช้ช่วยตัวช่วยทันที ผมจะถ่ายแบบ slow motion ให้ดูนะครับ ภาพที่ท่านเห็นไม่ใช่ช้านะครับ เราถ่ายแบบ slow motion นะครับ เราไปลองกิ่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สบายๆเลยครับ พลิกซ้ายพลิกขวาตัดได้หมดเลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดแต่งกิ่งที่มีขนาดเล็กนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะไม่ทำงานนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราตัดกิ่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะตัดกิ่งเจ้าต้นสารพีดูบ้างนะครับ อันนี้เนื้อไม้ก็จะอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็ตัดได้ง่ายเลย กิ่งตรงนี้นี่ก็ เจริญเติบโตแล้วก็ระทางเดินแล้วนะครับ จะตัดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็ง่ายเลยนะครับ เราจะตัดกิ่งใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ก็ยังสบายๆเลยครับเอาอีกหน่อย นะครับ โอ้หวานหมูเลยครับ ถ้าเป็น ไม้เนื้ออ่อนที่ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีแก่นไม้มากนักนี่ เจ้าเครื่องนี้เอาอยู่เลยนะครับ เราตัดอีกนะครับ แบบนี้นะครับ สืบเข้าไปอีกหน่อยนึง นี่เลยครับ แบบนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเมื่อก่อน คุณผู้หญิงเนี่ย หรือแม้กระทั่งผมเองก็ตามนะครับ จะต้อง ค่อยๆงัดลงด้วยนะครับ เพื่อให้เจ้าคมเนี่ยมันค่อยๆ เบียดลงไปนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องเลยนะครับ เราบีบง่ายๆแบบนี้เลยครับ ง่ายมากๆ easy จริงๆ อันนี้ก็น่าจะเกือบๆ3 เซนติเมตรนะครับ ผมจะลองดูนะครับ ว่างัดได้ไหม โอ้สบายมากๆครับ ดูพื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วก็ได้กิ่งใหญ่เลยมาเลยครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อุ้ยง่ายจริงๆ แบบนี้เลยครับ มีน้ำที่เพิ่งฝนตกลงไปนะครับ และค้างตามใบไม้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะมันเป็น waterproof นะครับ ก็กันน้ำระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ลองดูนะครับว่า เนื่องจากว่าในช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ต้นไม้เขาจะเติบโตเร็ว แล้วก็จะเริ่มระ ลดนะครับ แล้วก็ระดับหัวของคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ผมจะตามเข้าไปตัดอีกหน่อยนึงนะครับ อย่างรวดเร็ว เห็นไหม อ่ะกิ่งใหญ่เท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมเอาอีกหน่อยเนาะ กิ่งใหญ่นะ โอ้ง่ายง่ายง่าย easy e reader อ่ะอีกทีครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีคุณแม้กระทั่งอย่างผมเนี่ยที่ต้องใช้กำลังในการตัดก็เหมาะมากๆ และรวมไปถึงท่านผู้สูงอายุนะครับที่อาศัยในการเล็มตัดแต่งต้นไม้นะครับ และเราก็มีเรี่ยวมีแรงในการที่จะตัดลงไปเนี่ยได้ยากแล้ว ถ้าเกิดยิ่งบีบลงไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็ แนะนำว่าเจ้า EasyPrune นะครับเหมาะมากๆ ควรไปหาใช้อย่างยิ่งเลย ในขั้นตอนของการใช้งานสุดท้ายนะครับ ให้ท่านใช้ผ้าแห้งเช็ด ให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชโลมน้ำมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้น้ำมันครอบจักรวาลก็ได้นะครับ หรือน้ำมันจักร อย่าลืมหยอดน้ำมันไว้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน เจ้ากรรไกรตัดแต่งกิ่งตัวนี้นะครับ ซึ่ง สนนราคานะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ ก็ลอง search ดูนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ประการใดนะครับ แต่ว่าใช้ดีจริงๆ จึงมาบอกต่อตามสไตล์มือเย็น ใช้ดีบอกต่อ ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สาระดีๆ เช่นนี้มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ เพราะสาระดีๆ แบบนี้มือเย็นอัปโหลดขึ้นมาเป็นประจำสัปดาห์ละหลาย ๆ ตอน และถ้าท่านกลัวว่าจะพลาดคลิปดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะรับสาระดีๆ อย่างนี้ก่อนใคร ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นต้นปรงเม็กซิกันนะครับ ก้านแข็งพอสมควรนะครับ เราก็จะลองตัดดูนะครับ นี่ง่ายเลย นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อีกกิ่งนะครับ นี่ง่ายมากๆ อีกกิ่งหนึ่งไหมเอาซะหน่อย นะครับ นี่ง่ายเลยนะครับ นี่ตัดสองกิ่งพร้อมกันเลย นี่ครับ